สวัสดีครับเพื่อนๆ อ๋อไม่ติด วันนี้จะมาต้ม ทำบะหมี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ ลวกผักตำนิน แรงไปเปล่า เบาไป อ๋อขนาดนี้พอดี อีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาต้มกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามากิน มาม่าเผ็ดของญี่ปุ่น กินผักตำนิน ผักตำนินครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเอาเส้นลงนะครับเพื่อนๆ ไป มาลองดูความเผ็ดนะครับ มาม่าญี่ปุ่นโอมาม่าเกาหลีนะครับเพื่อนๆ น้ำจะออกสีเหลืองเพราะว่า มันเป็น เป็นน้ำลวกผัก นี่ ลวกผักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง รออีกสักแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ เดือดแล้วครับเดือดแล้ว ปิดเตา เรียบร้อย เส้นหนึ่งก็ยังหล่นตรงนี้อีก นี่ นี่ พริก อือหือ น่าจะเผ็ดครับเพื่อนๆ อันนี้ผักนะครับผักผัก ผักตำนิน ผักตำนินนะครับ หาอะไรมาใส่นิดนึง ปะหน้าเรียบร้อย มีไข่ต้มด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มี มีเป็ดนิดนึง มีหมูแดงนิดนึงผักตำเนน ไปเลยครับเพื่อนๆแซ่บๆกัน ไปกินกันเลยนะครับเพื่อนๆไป ดีครับเพื่อนๆเสร็จแล้ว ครับมามี มีเผ็ดเกาหลีแซ่บๆ ไปกินกันเลย มาเพื่อนๆ มาชิมดู มันจะเผ็ด เผ็ดแทบป่ะพี่น้อง มาลองลองดู โอ้ คักคัก หมูแดงครับเพื่อนๆ โอ้ ผักตำนิ่นลวกครับ ตำนิ่นนะครับนะ อยากลองเบิ่งว่ามาม่ามันเผ็ดบ่พี่น้อง กินแล้วมันเผ็ด แดงแป๊ดมีแต่บักพริก เลยลองแซ่บๆเบิ่ง มันจะแซ่บบ่ ปวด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  เด้อพี่น้องเด้อ มันมีเผ็ดเกาหลี ทดสอบครับว่ามันเผ็ดแท้บ่ สีแดงแป๊ด เลิกงานแล้วครับเพื่อนๆ สองทุ่มแล้ว มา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 กินมาม่ารอบดึก นี่เป็น บะหมี่เผ็ดนะครับเด้อของเกาหลี เลยทดสอบความเผ็ดครับเพื่อนๆก็บ่เท่าใด เผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดบ่หลาย เพราะว่ามันมีหมู มีไข่ มีเป็ด มันเลยคลายเผ็ดได้ครับเพื่อนๆ เขาท่าเขาท่า เขาท่าอยู่เด้อ ลองแล้วจะติดใจ พี่น้อง ไข่ต้มแก้เผ็ดครับ คักๆเนาะ ดีครับ บ๊ายบาย เผ็ดนิดนึงแต่แซ่บ แซ่บๆครับ